อ่ะนี่ครับบรรยากาศที่ ที่สวนสมุยจุดชมสูงบ้านสระเกศครับโอ้โห นี่ครับบรรยากาศนี่นี่ นี่ครับนี่ครับ นี่ทำเป็นลูกธนู ทำเป็นลูกธนูครับนี่ นี่ลูกธนู นะใช้ใช้ขนไก่ทำนะ ใช้ขนไก่ทำเออนี่ใช้ขนไก่ทำแล้วก็ยิงไปนี่ ยิงไปที่โน้นที่ที่แกลอนน้ำมันโน้น นะแกลอนน้ำมันดูว่าได้แค่ไหนเราลองดูนะ เราลองมาดูนะ นี่ครับนี่ครับ นะ อ่ะเรามาจะมาดูนี่ สนุกสนุกครับนะ ออกกำลังกาย โอ้มีหาเสียงด้วยนะนี่นี่ นะ ใช้ท่อ พี วี ซี นะนี่นี่เป็นท่อท่อสายร้อยสายไฟนะ แล้วก็นี่เป็นท่อ พี วี ซี เนี่ยนี่ท่อน้ำเนี่ยนะ มาทำเป็นเป็นคันธนูดูทำแบบง่ายๆครับนะ ทำแบบง่ายๆนี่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  โอ้ บรรยากาศนี่ครับ ออกกำลังกายเล่นสนุกสนุกครับ นะ นี่ครับ นะ ทำคันธนูง่ายๆเนี่ย ยิงเล่นในสวนนะมาเนี่ย โอ้นี่ครับนี่ครับ อ่ามายิงเล่นในสวนได้เนี่ยลองดู นี่ครับ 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 อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับ โอ้ เกือบโดนนะเกือบโดน โอ้เกือบโดนเลย โอ้ นี่ครับ โอ้ ยิงไปได้ไกลมากครับ โอ้ได้ไม่ถึงครับ โอ้มันเลย มันเลยครับนะ อ่าเรามาเล่นกันดูครับ โอ้เล่นพ้นเลยเกินไปหน่อยโอ้โหเยี่ยม นะอ่ะเรามาชมมาดู โอ้นี่ครับ สนุกครับอ่ะ อ่ะ เราไปดูเราเดี๋ยวเราพาไปดู พาไปดูครับบรรยากาศ นะเราไปดูผลงานครับ พาดูผลงานโอ้โหนี่ครับ นี่ครับผลงานผลงาน โอ้นี่เจ้านี่เจ้านี่ นะ คันโทโน พี วี ซี ครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ อ่ะ ยิงมาสี่ลูกครับเนี่ยเนี่ยดอกนี้ใกล้เลย นะ ดอกนี้ใกล้แล้วครับเนี่ยเนี่ยดอกนี้ใกล้สุดเลย โอ้นี่ครับเนี่ย ปักเลยเนี่ยปักเลยโอ้ นอนอีกอันหนึ่งนะนะโอเคเยี่ยมนะอยากให้มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะ นะ นะมาทำของอุปกรณ์เล่นกันสนุกสนุกในสวนครับโอ้ นี่ครับนี่ครับเนี่ย ทำหนังสติ๊กทำคันธนูเล่นได้ครับมา สนุกสนุกครับมานะ นะนี่ขนไก่ด้วยนี่ขนไก่ ใช้ขนไก่ทำนี่ เนี่ย เนี่ยเนี่ยมีอยู่นู่นดอก นะโอเคครับมาเยี่ยมเยี่ยมสนุกนะ นะอยากให้มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ นะ นะสุดยอดนะโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะ นะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะกางเต็นท์พักผ่อนครับในสวนครับนะโอเคครับนะสุดยอดนะ ในบรรยากาศโอ้นี่ครับ นี่บรรยากาศ นะโอเคครับ สวยโอ้สุดยอด